วันนี้เข้ามาตรวจสอบไซต์งานนะครับ ที่เราได้ทำการเข้ามาสำรวจแล้วนะครับ เราได้ย้ายเครื่องจักรเข้ามาทำการติดตั้งแล้วนะครับ วันนี้เราทำการ surprise check นะครับ เราไม่แจ้งทีมงานล่วงหน้าครับ ว่าเราจะเข้ามาตรวจสอบไซต์งาน เดี๋ยวไปชมกันนะครับว่า ทีมงานทำงานกันยังไงนะครับ แล้วก็ ทำงานถึงไหนกันแล้ว ถึงแล้วฮะ ถึงแล้วนะครับ จำได้ไหมเอ่ยเมื่อครั้งที่แล้วเราเข้ามาสำรวจไซต์งานนะครับ ตอนนี้เครื่องจักร กำลังทำการติดตั้งเลย เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ
พี่แซมครับ
ครับ
ตั้งแต่อยู่ที่นี่อะครับตอกมาแล้วกี่ต้นครับ
ไม่ถึงพันละ900 กว่า
ไม่ถึง 900กว่า เป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็ดีครับร้อนนิดหน่อย
ร้อนนิดหน่อย พี่บอลครับ อันนี้พี่เป็นคนเชื่อมทุกต้นเลยไหมครับพี่
ครับผม ใช่ครับมั่นใจครับ100%ครับ
วันนี้ หลังจากดูเรียบร้อยแล้วนะก็ไม่มีอะไรครับ ไซต์งานราบรื่นดีนะครับ มี ผู้รับเหมา เฝ้าดูนะครับ ดูการทำงานของเราทุกขั้นตอนมีการตรวจสอบจากผู้รับเหมาตลอดนะครับ แต่ถือว่าชิวๆครับตอกได้ชิวๆไซต์งานนี้ก็คือตัวเครื่องตอก โชคดีที่เราเอาเครื่องตัวเล็กเข้ามานะครับ เพราะว่าตัวพื้นที่ค่อนข้างจะแคบนะครับ ไม่สามารถเอารถแทร็ก ใหญ่เข้ามาได้นะครับ ก็เลือกเป็นเครื่องมินิธรรมดานะครับ ที่เป็นเครื่องยนต์เข้ามา ทุกไซต์งานนะครับ เราทำการถ่ายภาพรอยเชื่อมต่อเสาเข็มทุกท่อนนะครับ มีคลิปวิดีโอตอนเช็ค last 10 bolt ให้ดูว่าสลิงหย่อนนะครับ เวลาการตอกไม่มีการโกงความลึกนะครับ เก็บข้อมูลไว้ให้ลูกค้าถึง 3 ปีด้วยกัน ตรงนี้คุณลูกค้าสามารถเรียกดูข้อมูลได้ตลอดเวลานะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ดูเหนื่อยๆนะพี่เอาหน่อย
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกับไซต์อื่น
ท้อแล้วพี่
ไม่ท้อนะ เพลงก็มาโหยหา
โหยหา ความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไขว่คว้า ความสุขความสดใส ขอเพียงมีใครเอื้ออาทร